เปิดโพสต์ล่าสุดหนึ่งจักรวาลควงลูกเมียไหว้พระหลังเจอดราม่าหนัก ซึ่งล่าสุดวันที่ 28 ตุลาคม หนึ่งจักรวาลออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวอีกครั้ง หลังเกิดกระแสดราม่าเดือด ด้วยการโพสต์ภาพพาครอบครัว ทั้งภรรยาและลูกสาว ไปทำบุญและไหว้พระที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร พร้อมโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมเป็นรูปอีโมจิรูปพนมมือ และแฮชแท็กวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์อนุโมทนาสาธุ รวมถึงเข้ามาให้กำลังใจกันแน่น อาทิ อนุโมทนาสาธุ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ผมและคุณพ่อเป็นกำลังใจให้ครับพี่หนึ่ง คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า เป็นกำลังใจให้ ทุกครอบครัวมีการเลี้ยงลูกที่มีแนวทางต่างกัน ทุกอย่างล้วนมาจากความรักความเข้าใจ ค่อยๆ ปรับเป็นกำลังใจให้ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า อนุโมทนาบุญ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ คนดีๆ เดี๋ยวเรื่องอะไรที่ไม่ดีก็จะผ่านไป และสาธุ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ